ส่งสการ ผ่าน พาทงให้ทงหน้ามาเนาะดีเนี่ยแต่ว่า ออกต้นยานโยมเพิ่นเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเดี๋ยวเนาะ บูปลาบูดงมา โอ้หมกฮุงคือดกแท้
อ่ะแม่แม่แม่
เดินผ่านทงไห้ทงหน้าเนาะ
ไปก็มากก็ยากจนยังจนหอนก็ พอนั้นถือเชือกที่แพงไว้แล้ว
อ๋อหกเซนหกเซน หกเซนกวน
อ่าไปบอลลูนมันง่าย
ง่ายง่ายนะ ง่ายง่ายนะ
มันยากก็คือบ่ไปเมืองบ้าซั่นน่ะ
เขาว่าอันนี้
เออมันทางมันยากมันบ่มีทางก็ดี
เพิ่นสบายเยอะอามา
เป็นไปด้วยความลำบาก สมสการ
ไปหุ่นบ่งมมาหิว่า
ฮะ <laughs> ดีนะแต่ว่าเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้ว
หลังก็แม่น
ข้าง
เพิ่นก็ แม่น
ตกกระเทน่าเนาะคนกินเหล้าเมาตกกระเทน่าเลยเนี่ย
ระวังเด็กดวดเด้อ
ทุรักทุเด ทรงสการ คำเพื่ออะไรคู่คำ นะขอจบคลิปเลย แต่สำนีซะก่อนเนาะอีกที่หนา ไทยบางไหม มื้อนี้มาส่งสการอยู่บ้านหน้า คือว่าจูด มาทางนี้ มาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ฮะ บ่ทางนี้บ่เอาไป
ทางด้านหัวน่ะ
ยึดถือหีดข้องประเพณี ดังเดิม แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็หามเอาเนาะเพิ่นตั้งแต่สมัยว่าท่านมีรถมีด่าง มาอย่างนี้ละความเจริญมันเข้ามา
เมื่อบอกว่าช่วยบ่หัวหัวหัวก็มาขึ้นล็อกมาห้องนี้กระทั่ง เอาไม่คันทางกองคอน แต่งเขาวาง เขาวางลงนะมีไม้ข่อยยังให้ มันก็แม่นนะวะก็เอาหัวมานั้นเลยนะกระทึกเออ ลงได้วะมันคว่ำหมดว่า เออ
ต้องได้ไหมมาห้องไว้วางมาคุเล่ลงว่า
ตั้งเอาอันไม้อันห้ามทั้งทางกองคอนเลยทั้งหัวหลักกองคอนเลย
เราได้ขึ้นยังทั้งก็ได้
โอ้ยเบาบ่ฮื้อกันบิดว่าวางไว้ฟังฮี โอ้ยบ่ นั่นนั่นยังให้ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้กันเนี่ย
ไม้คานทางนั่นหลักเนี่ย เออพอแล้ว
ไปมัดควายแล้วจูงไปค่ายสั่งมันคักนะ
ได้เงินหอมบ่
เออได้เงินหอมเนาะ
ซื้อดี
จูงควายค่ายเลย บัวไปทุกข้อ
แล้วหดนอกหันก็ได้ มันนั่งอยู่ละลาดิ
ไป หมู่ไหลก็อยู่เนาะ ซิวเองจริง บ่เป็นหยัง เกิดมาก็บ่ได้ เกิดมาหาติดคุกก็ติดเด้ แต่น้องสี่คนเมียติดคุกอีกห้าเฮือเด้ พยายาม ห้าเฮือเนาะมีให้หกก็บ่เสียใจ คนน่ะคันตายน่ะอยู่นอกก็ตายมันมี ว่าบ่อยู่ในคุกออก เนาะ แต่ขาดเราตายพร้อมคน เกี่ยวกัน เอาติดคุกบ่ว่าเฮาอีฮุกเอาออกมาบัดเฮารวยลอตเตอรี่หกโตเต็มตีนนี่ว่าเถอะ รวยแล้วแหละ หกล้านค่ะ เกี่ยวกันดอกดวงเอามาแต่สั้นแล้วนี่บ่น้อยใจเพิ่น ผ่านมาก็ยาก มันเอามาแต่มือเกิดแล้ว บุญเฮานะสร้างมาเฮาได้ก็เท่านั้น เมียเพิ่นยังได้สองเมียนะ ทิ่มหมด เกี่ยวกัน อีได้ตึมก็บ่ได้ก็บ่ฮู้ ไปเรื่องของมัน อนาคตเด้เฮาเบิ่งบ่เห็น ได้บ่ได้บ่เสียใจเขาได้สองคนแล้วเด้ ไปหาสาวน้อยแสนห้าท้าหนุ่มแล้วก็ มื้อหน้าไปสามแสนนะท้าหนุ่มเก่าในเฮ็ด บ่เกี่ยวกันดอก เอางามก็เมียเก่าก็ได้เฮ็ด ไปเลือกเอา น้องนี่ บ่เกี่ยวกันหรอกนี่นะ ชีวิตลูกผู้ชาย
อ่ะเป็นไง
มันเป็นนั้นแล้วมันหนักไปทางพุ่นมันนี่ ฟังนานาที่มันไม่หนักทีนี้ไปฟังนั้นเนี่ย
พุ่นก็มีไม้ใหญ่นะ ก็เขาใส่
เอาห้องกกมาเด้อ
ทางหัวกันรู้ว่าเวิร์กไปแล้วบัดนี้
คำพังนั้นน้ำตีดาคำแต่พังเดียว เออพังนั้นน้ำพังนี้น้ำ
โอเค
เออได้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 
หาทางไปเลย ตั้งขึ้นเลย บ่ตั้งบ่ตั้งละ
เออ เมียนครับเป็นยังไงดู ไปพญายางเฮามาทงสิไฟให้ นักเติบบ่จัก โดยอ้าว โดย
เอาไฟมาหม้อให้มา
เอาแล้วยิ่งเดียว